อย่าเผลอตายในเมืองนี้ เพราะถ้าตาย ร่างคุณจะกลายเป็นก้อนหินตั้งโชว์อยู่ตรงนั้นไปตลอดกาล เรื่องนี้ตัวเอกคือซึโยชิ ผู้ชายที่กำลังขับรถมากับน้องสาวของตัวเอง ระหว่างทางเขาขับรถชนเด็กสาวคนหนึ่งตาย และเด็กสาวคนนั้นคือน้องสาวของเพื่อนสนิทเขาเอง ด้วยความกลัวความผิดซึโยชิไม่แจ้งตำรวจ แต่เลือกเอาศพใส่ไว้ในรถก่อน ตั้งใจจะหนีออกจากพื้นที่แล้วค่อยกำจัดศพทีหลัง ระหว่างทางเขาเข้าไปในเมืองชนบทประหลาด เมืองนี้เต็มไปด้วยแท่งหินรูปร่างเหมือนร่างคนตาย ตั้งอยู่ตามถนนและบ้านเรือน แต่ชาวบ้านไม่มีความแปลกใจ พวกเขาแค่มองมันด้วยท่าทีสงบนิ่ง เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาของเมืองนี้ กฎของเมืองคือ คนที่ตายตรงไหน ร่างจะค่อยๆ กลายเป็นหินตรงนั้น ไม่มีใครย้าย ไม่มีใครแตะต้องซึโยชิยิ่งตื่นตระหนก จึงตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้าน และเลือกเอาศพไปโยนลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเมือง หวังว่ามันจะหายไป และไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แต่ตอนที่เขาจัดการกับศพ มือของเขาโดนร่างศพที่กำลังแข็งเป็นหินบาดเข้า เลือดออกเพียงเล็กน้อย เขาไม่คิดอะไรมาก และรีบหนีออกไป หลังจากนั้น ร่างกายของซึโยชิเริ่มมีอาการผิดปกติ ผิวหนังค่อยๆ แข็งขึ้น การเคลื่อนไหวเริ่มติดขัด สุดท้ายเขาก็เริ่มกลายเป็นหินทีละส่วน ตอนจบเผยว่า การกลายเป็นหินไม่จำเป็นต้องตายก่อน แค่สัมผัสเลือดกับศพที่กำลังกลายเป็นหิน ชะตากรรมก็จะค่อยๆ ตามมาซึโยชิไม่สามารถหนีความผิดได้ ร่างของเขาค่อยๆ กลายเป็นหิน เหมือนกับเด็กที่เขาชน